The conversation at the dinner table turned from the subject of the city you were on the verge of establishing to the fair Helen, beloved of everyone in Greece, who was about to choose a husband. Odysseus said, Let us all swear an oath to protect Helen from harm and to support the man whom she chooses as a husband. We owe her no less. We shall name the oath after Helen's father and call it the Oath of Tyndareus. All shouted in assent, and Odysseus administered the oath to each person. Everyone was too busy celebrating to notice that Odysseus did not take the oath himself, but the hero wouldn't have less than noble intentions. Now that the festivities are over, you must return to your land to begin building the kingdom of Aulis in earnest. Soon your city will match the cities that your friends Agamemnon, Odysseus, and Ajax lead. You can count on your friends sending you city-warming presents to help you start your city.
การสนทนาในช่วงมื้อค่ำกลายเป็นที่กล่าวขานของทั่วเมืองแล้วเกี่ยวกับการให้เฮเลนผู้แสนดีและเป็นที่รักของทุกคนในกรีกได้เลือกคุณสามีโอดิซีอุสกล่าวไว้ว่าข้าเราข้าขอสาบานเพื่อที่จะปกป้องเฮเลนจากการถูกทำร้ายและเพื่อที่จะทำการสนับสนุนชายผู้ใดที่ถูกนางเลือกให้เป็นสามี เพราะพวกเรานั้นก็ได้ติดหนี้เธอไว้ เพราะฉะนั้นเราก็จะรักษาสัญญาในนามของพ่อบิดาของเฮเลนและมอบสนธิสัญญาแห่งเทเรนิดุสนี้ไว้ และมันก็ตะโกนออกมาเป็นคำพูดพร้อมกับการให้คำมั่นของโอดิซีอุสมอบให้กับทุกๆคน ซึ่งพวกเขาเองก็มัวแต่ยุ่งกับการเฉลิมฉลอง โดยไม่รู้ว่าโอดิซีอุสนั้นไม่อยากจะถือคตินี้ด้วยตัวเอง แต่เหล่าผู้กล้านั้นก็ไม่ได้บอก เพราะว่ามันมีเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีไว้ค้ำคอไว้อยู่ หลังจากเทศกาลนั้นจบลงแล้ว ท่านก็ต้องกลับสู่แผ่นดินของท่านเพื่อเริ่มสร้างอาณาจักรอาลูอิส และเมืองนั้นก็ต้องเป็นเมืองที่เหมาะสมกับเพื่อนของท่านอานาเกมอน โอดิซีอุส และอาเจ็กซ์ที่จะเข้ามาปกครอง เพราะฉะนั้น ท่านก็เตรียมพร้อมที่จะรับของขวัญเมืองที่ดีเพื่อจะเริ่มสร้างเมืองนี้ได้เลย อืม ตรงนี้ทำการเกษตรได้ เช็ค มีหมู เช็ค มีหมาป่า เช็ค มีปลาเช็ค มีทะเลเช็ค โอ้แมปใหญ่นะเนี่ย อืม ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเริ่มสร้างก่อน แถวนี้น่าจะเหมาะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มสร้างเมืองจากตรงนี้ ตรงนี้เสียงก็เจอหมาป่านะ ผังเมืองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทรัพยากรที่มีก็ ทรัพยากรรีซอสไม่มีวัตถุดิบ เปล่า โอเค เอาละเริ่ม คอมมอนอโกลา ลบตรงนี้ทิ้ง สามจุด หนึ่งสองสาม อ่าใช้นี่วัดดีกว่า เออร์เมสเอ้ยไม่ใช่กิซาโบมันไม่ดีดีกว่า โอเค แต่เราจะเว้นหนึ่งจุด หนึ่งสองสามสองจุดหนึ่งสองสามสองจุด แล้วก็สร้างเมืองไว้ตรงนี้ แล้วก็ ตอนนี้เราต้องการทรัพยากรที่ไวที่สุดก่อน เพราะฉะนั้นบล็อกตรงนี้ สมมติจุด แล้วก็ ลงฆ่าสัตว์เอ้ยไม่ใช่อ่า ฮันเตอร์ สองจุด จุดเริ่ม น้ำเส้นที่ว่าก็คือ โรงเลี้ยงสัตว์ อืม คาดิงเฉียด หนึ่งสอง สาม ลงสมบัติหนึ่งจุด แล้วก็สารพัดแกะ More popular than Bavaka. Mycenae love you, Sparta love you, Argos love you, Samaris love you. แต่ก็คงอีกไม่นานแหละ ที่จะไม่ love you เยี่ยม จุดที่จะตั้งเมืองคนรวย พื้นที่คนรวย วันนี้ แล้วก็พลานามัยเพอร์เฟกต์ ดีแล้ว เป็นอมตะเลยเหรอ เกิร์ล อืม คนงานตอนนี้เริ่มตกงาน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่รับแต่ฟรีใช่ไหม โอเค งั้นเราก็เริ่ม โอเคมา โพสต์ไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้รับแค่ olive oil เฮเลนอสรักคุณ อิทิการักคุณ รักกันจังเลย แต่หลังจากนี้เขาจะไม่รักกันแล้ว แย่ชะมัดยาก เดี๋ยวตรงนี้จะเซตเป็นโลงตอกมะกอก เพราะฉะนั้น Clover Lounge อืมหนึ่ง สอง สี่จุด ลบหนึ่งจุด แล้วก็ซ่อมบำรุงหนึ่งจุด แล้วก็ศูนย์มะกอก หมวดออชิดโอลิฟทรี คนงานตอนนี้ขาด สองเปอร์เซ็นต์ โอเค เริ่มทยอยได้แล้ว จะมาสักครู่ theater ก่อน โอเค ใหญ่จริงด้วย ตบตรงนี้ แล้วก็ theater จบด้วยดราม่าสักครู่แถวๆ
Build me a pyre to roast my friend upon. Has anyone seen my spear? How can I be a spear carrier without my spear?
ขอบคุณมาก สร้างไว้เพราะทุกคนให้ของกันแท้ๆเลย ขอบใจมาก ขอบใจมาก In Town House of Better
There were
ต่อไปเป็นศูนย์ตอก ลงซ่อมบำรุงก่อน แล้วตามด้วย โอลิฟเพลส ศูนย์ตอกมะกอก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตอก แล้วเราจะขายวีทที่ไหน อ่า แล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุง อะไรว่าคนส่งน้ำไม่ทำงานเหรอ พอส่งผิดด่านปุ๊บ เมืองฉันเละเทะอีกแล้ว เออ ต่อไปก็ต้องหาใครที่รับซื้อ น้ำมันมะกอก เราเมืองนี้ อลิส เราจะต้องขายเมือง เอ๊ะ ขายมะกอกให้กับ เอธิโอเปียไกลจัง จุดที่จะขายได้น่าจะอยู่แถวๆนี้ สร้างกองทัพเด็ก ไกลจัง มาเพิ่ม เยี่ยม เยี่ยม อันนี้แรงงานขาด เริ่ม หายการขาดแคลนเพราะฉะนั้น ลงกระสาบก่อน ให้จีน ลดภาษี ลงกระสาบ ทีมซ่อมบำรุง สร้างแค่นี้เลยลงกระสาบ แล้วก็ทีมซ่อม ต้องทำการค้าเพิ่มว่ะ หมดตูด วาย สองสาม สี่ ตอนนี้คงจะมีมีการทหาร เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสไปที่การขายวายไปเลย ตอนนี้แรงงานอยู่ที่สามสิบ วีดฟาร์มที่สอง แรงงานชุดต่อไป กำลังจะมา
I am Poseidon. Worship me, and the sea will befriend you.
ก็คงอยากให้เราสร้างวิหารจัดๆเลย เดี๋ยวจัดไป แต่ก่อนอื่น ขอขายของเงิน ทำไมขอกันไวขนาดเนี่ย คิดว่าฉันจะการเงินไวขนาดนั้นเลยหรอ ไวรอด ตอนซื้อที่ ยี่สิบ อันนี้ขายแค่ประมาณสิบยูนิตพอ แล้วเพิ่มจำนวนศูนย์ต่อมะกอก โอเค ต่อไป ก็ oil vendor
Has anyone seen my spear? How can I be a spear carrier without my spear?
แล้วก็หมวดวัฒนธรรม หา theater
Build me a pyre to roast my... Has anyone seen my spear? I have come Build me a pyre to roast my
ไวเนอรี่ไปต่อองุ่นหนึ่งสองสาม ตรงนี้สุดละ เพราะฉะนั้นถนนเราจะสุดที่ตรง
I have come down from Mount Olympus!
ที่ทำงานแล้วเหรอ ขาดอีกจุด สุดละ โอเคสุดละ จะได้ส่ง resource ให้ไวขึ้น เอาไปเลย แล้วก็ กลับมาขายไวน์ต่อ ขอโทษครับ ส่งไม่ทันจริง แต่มาสั่งของตอนที่ฉันยังไม่มีของเนี่ยมือ อืม ใครมันจะไปทำทัน
I am Poseidon. Worship me, and the sea will befriend you.
อืม ไวเนอรี่ หนึ่ง สอง วิหารโพไซดอนใช้เท่าไหร่ หินสามสิบเจ็ดก้อน อ่า เรามีอยู่สามสิบสอง สามสิบเจ็ดก้อนก็เท่ากับว่า เราก็ต้องสร้างโรงเก็บหินอีกหนึ่งจุด แล้วก็ซื้อ marble มา ที่ ห้า unit โอเค storehouse หนึ่งจุด เก็บเฉพาะหิน อ๋อ marble มะกอกยังพออยู่ แต่เราต้องเพิ่มไวน์ เก็บไวน์อีกสุด Dispatch อ่าไม้ซื้อจากที่ไหน แล้วก็หมดการทหาร หมดไฮจีน อันนี้รับซื้อที่ ไวน์รับซื้อที่หกร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเท่ากัน วีดฟาร์มน้อยไป กำไรไอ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 ต้องการตังค์เอาไปเลย อืม กะของอีกนั่น นะ
I am Poseidon. Worship me, and the sea will befriend you.
ตอนนี้หินมีเท่าไหร่ สิบหก หก ยี่สิบ ไม่พอ วิหารโพไซดอนอยู่ที่สามสิบเจ็ด โอ้ยยังไม่พออีกแล้วเนี่ย ได้เวลาขอของละ ทางการค้ากับสปาร์ตานะ
Aulis is well on its way to becoming one of the greatest cities in all of Greece. Yet there is a hint of trouble in the air. Helen has chosen to wed King Menelaus of Sparta, and the happy couple have settled into their home. While everything seems to be exactly as it should be, word around Greece is that Helen might not be safe.
อาริอุสนั้นก็เป็นเมืองที่ เข้าสู่สภาพที่ใกล้จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบในกรีก แต่ว่าเริ่มมีเค้าโครงปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้ว เพราะเฮเลนเลือกที่จะแต่งงานกับราชาเมลิโอสแห่งสปาร์ตา และทั้งสองคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขที่บ้านของพวกเธอ ระหว่างนั้นก็รู้สึกว่า มันจะมีอะไรบางอย่างที่เริ่มไม่ชอบมาพากลแล้ว ทั้งที่ทุกอย่างดูสงบสุขแท้ๆเชียว